ก็สวัสดีนะคะพี่ๆน้องๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับหนูเหมือนเดิมนะคะ ที่ช่องสามใบเถาพาทำนะคะ วันนี้นะคะ หนูก็จะมาแนะนำพี่ๆน้องๆเกี่ยวกับความจำของโทรศัพท์นะคะ หรือว่า Memory Card ที่อยู่ในโทรศัพท์นะคะ มันเต็มเร็วนะคะ จะถ่ายรูปก็ถ่ายไม่ได้นะคะ จะอัดคลิปก็อัดคลิปไม่ได้นะคะ จะดาวน์โหลดแอปก็ดาวน์โหลดไม่ได้อีกนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำการเพิ่มหน่วยความจำในโทรศัพท์กันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิธีการทำนะคะ หนูก็อยากให้พี่ๆน้องๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ หนูก็จะมาแนะนำพี่ๆนะคะ ที่ใช้โทรศัพท์เหมือนหนูนะคะ ก็คือโทรศัพท์รุ่น Samsung Galaxy J4 Plus นะคะ ก็อยากให้พี่ๆนะคะ กดเข้าไปในแกลเลอรี่ก่อนนะคะ กดเข้าไปในแกลเลอรี่ตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะเข้ามาในรูปภาพนะคะ พี่ๆบางคนนะคะ ก็อาจจะลบรูปภาพไอ้ส่วนตรงนี้ไปแล้วนะคะ แต่รู้ไหมคะว่ารุ่นนี้ต้องลบรูปภาพอยู่2พื้นที่ด้วยกันนะคะ ก็คือว่าถ้าเราลบรูปภาพจากตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะสำรองรูปภาพตรงที่เราลบนะคะ บันทึกไปอยู่อีกไฟล์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูจะลบรูปภาพให้ดูนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ก็กดเข้าไปที่รูปถังขยะค่ะ แล้วก็ให้พี่ๆน้องๆนะคะ กดคำว่าย้ายไปยังถังขยะนะคะ แล้วรูปนั้นนะคะก็จะหายไปนะคะ แล้วเราจะดูได้ที่ไหนล่ะคะ ว่าเราลบไปแล้วแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหน ก็ให้พี่ๆนะคะ กดเข้าไปที่จุด3จุดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปตรงคำว่าถังขยะค่ะ แล้วภาพที่เราลบนะคะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าพี่ๆอยากจะลบนะคะ ก็ให้กดค้างไปที่รูปภาพตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะขึ้นคำว่าคืนค่า และอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันก็จะขึ้นคำว่าลบนะคะ ถ้าพี่ๆนะคะ อยากจะกดคืนค่านะคะ ก็คือว่า รูปภาพตรงนี้นะคะ จะไม่ถูกลบนะคะ และรูปภาพตรงนี้นะคะ ก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ของพี่ๆเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าพี่ๆนะคะ ไม่กดลบและไม่กดคืนค่าตรงนี้นะคะ ภายใน 30 วันนะคะ ภาพตรงนี้นะคะ ก็จะหายไปเองนะคะ นับจากวันที่พี่ๆได้ลบรูปภาพตรงนั้นไปแล้วนะคะ และรูปภาพตรงนี้นะคะ มันก็จะหายไปเองนะคะ แต่ถ้าพี่ๆไม่อยากรอจนถึง 30 วันกว่ามันจะลบนะคะ พี่ๆก็กดคำว่าลบได้เลยนะคะ 1 รูปภาพจะถูกลบถาวรก็กดคำว่าลบเลยค่ะ ภาพนั้นนะคะก็จะถูกลบออกอย่างถาวรแล้วนะคะ แล้วก็กดออกจากหน้านี้ไปเลยนะคะ แล้วสิ่งต่อไปนะคะที่เราจะต้องลบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์รุ่นที่เหมือนหนูนะคะ หรือว่าไม่เหมือนนะคะ เป็นรุ่นอื่นๆนะคะ ก็ต้องลบต่อไปนี้นะคะ ให้พี่ๆน้องๆนะคะ กดเข้าไปในไฟล์ส่วนตัวนะคะ ไฟล์ส่วนตัวนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ให้พี่ๆน้องๆนะคะ กดเข้าไปนะคะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ๆก็จะเห็นนะคะว่าไอ้ตรงนี้นะคะ ที่จัดเก็บภายในก็คือว่าตัวเครื่องนะคะ และ SD card นะคะ ก็คือ Memory card ที่เราใส่เข้าไปในเครื่องนะคะ ก็คือว่าไอ้สองอย่างนี้นะคะ มันจะบันทึกความจำในโทรศัพท์ของเรานะคะ ก่อนอื่นนะคะ หนูก็จะกดเข้าไปการวิเคราะห์ที่จัดเก็บก่อนนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปดูว่าพื้นที่จัดเก็บของเรานะคะ มันเหลืออยู่เท่าไหร่ ที่จะบันทึกรูปภาพหรือวิดีโอหรือว่าแอปต่างๆนะคะ ได้นะคะ ก็กดคำว่าวิเคราะห์ที่จัดเก็บก่อนนะคะ พื้นที่จัดเก็บของหนูนะคะ ที่ใช้ไปแล้วนะคะ 88% นะ ตรงนี้นะคะ เขาจะวิเคราะห์ทั้งพื้นที่จัดเก็บภายในตัวเครื่องและก็ Memory Card ของเรานะคะ เราก็จะเหลือพื้นที่ที่เรายังใช้ได้อยู่ 12% นะคะ ถ้าเราใช้จนถึง 100% มันถึงจะเต็มนะคะ ก็ให้พี่ๆน้องๆนะคะ กดออกจากหน้านี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปเอาพื้นที่จัดเก็บเพิ่มนะคะ ก็กดลูกศรตรงนี้เลยนะคะ แล้วเราจะไปเอาพื้นที่จัดเก็บจากที่ไหนมาเพิ่มใช่ไหมคะ ก็ให้พี่ๆน้องๆนะคะ กดเข้าไปที่จัดเก็บภายในก่อนนะคะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีแต่โฟลเดอร์ที่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะคะ เห็นตรงอันแรกไหมคะ ตรงภาษาอังกฤษอันแรกนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเขียนว่า Android นะคะ ก็ให้พี่ๆน้องๆนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลที่มันตกค้างนะคะ ตรงที่ว่าเราดาวน์โหลดพวกแอปพวกอะไรนะคะ มันก็จะมาตกค้างอยู่ที่นี่นะคะ หรือว่าข้อมูลที่เราอาจจะลบออกแล้ว แต่มันยังไม่ลบนะคะ และพวกไวรัสต่างๆนะคะ มันก็ตกค้างอยู่ที่นี่นะคะ ก็ให้พี่ๆน้องๆนะคะ กดเข้าไปดูอันแรกก่อนนะคะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีแต่พวกภาษาอังกฤษนะคะ ที่ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะคะไอ้พวกนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นไวรัสที่ทำให้โทรศัพท์ของเรานะคะ มันช้าลงแล้วก็ทำให้โทรศัพท์ของเรานะคะ ความจำเต็มเร็วมากที่สุดเลยนะคะ หนูก็จะกดออกจากหน้านี้ก่อนนะคะ แถวที่2นะคะ เดี๋ยวหนูจะกดเข้าไปให้ดูนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลของ Facebook นะคะ ที่มันตกค้างนะคะ ก็กดออกตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วแถวที่3นะคะ มันก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่สำคัญสำคัญนะคะ ก็กดออกมาเลยค่ะ ถ้าของใครนะคะที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะคะว่า Android หรือว่าของใครนะคะที่เป็น iPhone มันก็จะเขียนว่า iOS นะคะ ก็ให้พี่ๆน้องๆนะคะ กดล้างไปเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะมันจะเป็นไวรัสนะคะ ก็ให้พี่ๆน้องๆนะคะ กดค้างตรงนี้นะคะ ก็ให้พี่ๆน้องๆนะคะ กดไปที่รูปขยะที่เขียนคำว่าลบนะคะ แล้วเขาก็จะเขียนคำว่าลบ1โฟลเดอร์หรือไม่ ก็ให้พี่ๆน้องๆนะคะ กดไปที่คำว่าลบค่ะ เห็นไหมคะว่าตรงนี้นะคะ มันกินพื้นที่ความจำของเราไป 2,609 นะคะ แล้วมันก็จะหายไปนะคะ พอเราลบเสร็จนะคะ และอีกไม่นานนะคะ มันก็จะขึ้นมาใหม่นะคะ แต่ว่าข้อมูลข้างในนะคะ มันจะถูกลบไปแล้วนะคะ แล้วก็ให้พี่ๆน้องๆนะคะ เลื่อนกดดูนะคะว่าไฟล์ตัวไหนที่สำคัญสำคัญหรือว่าไม่สำคัญพี่ๆน้องๆก็ลบออกไปนะคะ ส่วนตัวภาษาอังกฤษที่เป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็ลบนะคะ เพราะตัวเนี้ยสำคัญที่สุดค่ะ ไวรัสนะคะ หนูก็ขออนุญาตไปเลือกดูไฟล์ที่สำคัญสำคัญและก็ลบตัวที่ไม่สำคัญออกก่อนนะคะ นี่คือไฟล์ที่อยู่ข้างในเครื่องนะคะ หนูก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือเกี่ยวกับการบันทึกเสียงนะคะ ส่วนอันที่2นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับรูปภาพนะคะ แล้วก็วิดีโอที่เราได้บันทึกไว้นะคะ และ ส่วนแถวที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับวิดีโอที่เราได้บันทึกมาจาก YouTube หรือว่ามาจาก TikTok หรือว่ามาจากแหล่งอื่นๆนะคะ ก็จะมาอยู่ในตัวนี้นะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆนะคะ ลบอะไรเสร็จแล้วนะคะ ก็กดลูกศรออกตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้พี่ๆน้องๆนะคะ กดเข้าไปใน SD card หรือว่า Memory card นะคะ กดตรงนี้นะคะ ก็ให้พี่ๆน้องๆนะคะ กดล้างตรงนี้นะคะ ให้หมดเลยนะคะ วิธีการลบก็ลบเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ให้พี่ๆน้องๆเลือกดูนะคะ ว่าไฟล์ไหนที่พี่ๆน้องๆไม่อยากจะลบ หรือว่าไฟล์ไหนที่พี่ๆน้องๆอยากจะลบนะคะ ก็กดเข้าไปดูข้างในก่อนนะคะ อย่าเพิ่งลบนะคะ หนูก็จะลบ2โฟลเดอร์นี้นะคะ ก็ให้พี่ๆน้องๆนะคะ กดค้างไปที่โฟลเดอร์ที่พี่ๆน้องๆอยากจะลบนะคะ พอเรากดค้างแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ให้กดไปที่คำว่าลบนะคะ ที่เป็นรูปถังขยะนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นคำว่าลบ2โฟลเดอร์หรือไม่ก็ให้พี่ๆน้องๆนะคะ กดไปที่คำว่าลบค่ะ พอเราลบไปแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะไอตัวที่เป็น Android คำนี้นะคะ เพราะว่ามันจะติดอยู่ในเครื่องของเราตลอดนะคะ แต่ว่าข้างในข้อมูลตัวนี้นะคะ มันได้ถูกลบไปแล้วนะคะ ก็คือไม่ต้องตกใจอะไรนะคะ ไอภาษาอังกฤษคำนี้นะคะ มันก็จะขึ้นทั้งในตัวเครื่องโทรศัพท์ และก็ทั้งในซิมการ์ดหรือว่า Memory นะคะ ก็ให้พี่ๆน้องๆนะคะ 1 เดือนนะคะ ให้กดมาลบ 1 ครั้งนะคะ ไอ้ตรงนี้นะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆนะคะ ไม่ลบเลยนะคะ ความจำเครื่องของพี่ๆน้องๆนะคะ ก็จะเต็มโดยไม่รู้สาเหตุนะคะ พอพี่ๆน้องๆนะคะ ลบอะไรเสร็จแล้วนะคะ ก็กดลูกศรชี้ตรงนี้นะคะ เพื่อออกจากหน้านี้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็มาดูว่าการวิเคราะห์ที่จัดเก็บของเรานะคะ จะเหลือเท่าไหร่นะคะ ทั้งที่เราลบออกไปแล้วนะคะ ก็กดเข้าไปการวิเคราะห์ที่จัดเก็บเลยค่ะ ตอนหนูเช็คการวิเคราะห์ที่จัดเก็บทีแรกนะคะ ก็จะเหลือ 88 ใช่ไหมคะ ที่เราใช้ไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ พอเราลบออกแล้วนะคะ ก็จะเหลือ 84 นะคะ ที่เราใช้ในตอนนี้นะคะ ก็จะเหลือความจำในตัวเครื่องที่เรายังไม่ได้ใช้ก็คือ 16% นะคะ ที่เราใช้ได้ในตอนนี้นะคะ ไอ้ตรงนี้นะคะ มันจะประมวลผลทั้งในตัวเครื่องและก็ในตัวซิมการ์ดหรือว่า Memory Card นะคะ แล้วก็ให้พี่ๆน้องๆนะคะ กดออกจากหน้านี้ไปเลยนะคะ แอปไหนนะคะที่พี่ๆน้องๆนะคะไม่ได้ใช้งานนะคะ ก็ให้พี่ๆน้องๆนะคะ ไปยกเลิกการติดตั้งได้เลยนะคะ ส่วนวิธีการยกเลิกการติดตั้งแอปพวกนี้นะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็แค่ให้เรานะคะกดค้างไปที่แอปนั้นนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นคำว่า ถอนการติดตั้งตรงนี้นะคะ กดเข้าไปตรงนี้นะ แล้วก็ให้พี่ๆน้องๆนะคะ กดตกลงนะคะ แค่นี้นะคะ แอปตัวที่พี่ๆน้องๆได้ยกเลิกเมื่อกี้นะคะ ก็จะหายไปจากตรงนี้นะคะ แล้วก็พื้นที่ในโทรศัพท์ของเรานะคะ มันก็จะว่างเพิ่มเติมนะคะ เราก็จะได้พื้นที่ในการใช้งานนะคะ เพิ่มนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆน้องๆพอดูแล้วฟังแล้วพอจะเข้าใจหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนบ้างคะ หรือถ้าไม่เข้าใจนะคะ ก็คอมเมนต์มาถามหนูได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือว่าพี่ๆน้องๆนะคะ มีปัญหาในโทรศัพท์ในเรื่องอื่นนะคะ ก็ปรึกษาหนูได้นะคะ ถ้าหนูช่วยได้หนูก็จะช่วยนะคะ และหนูก็จะได้ทำคลิปเกี่ยวกับพี่ๆถูกด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ หนูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ